สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะครับ และช่วงนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการเดินทาง กับพวกเราทีมงานอยุธยานฤมิตนะครับ นี่คือสุดยอดรถบัสนำเที่ยวที่สวย อยู่ในย่านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำทีมโดยคุณพี่ธเนศนฤมิต พร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพมากมาย ยินดีรับใช้ ยินดีดูแลทุกท่านอย่างเป็นกันเองตลอดการเดินทางในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ มองหารถบัสนำเที่ยวทั่วไทย หรือว่าเดินทางสัมมนาใกล้ๆเนี่ย นี่คือมืออาชีพในยุคนี้ครับ เช่นเคยครับ 1 ชั่วโมงเต็มๆ ต่อจากนี้ไป อยู่กับผมดีเจออฟเจ้าเก่าทีมงานแอบจิต พร้อมการันตีความมัน และสร้างสรรค์เสียงเพลงในช่วงนี้ครับ และช่วงนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสนุกด้วยกันหน่อยเถิดนา และช่วงนี้คนไหนอยากมันอยากสนุกเนี่ยลุกมาเลยนะครับ ยังไงวันนี้เราจะปล่อยให้คนหน้าตาดีเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นนะฮะ ส่วนคนไหนขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ยช่วงนี้นั่งอยู่เฉยๆก่อนนะ เอามาเที่ยววันนี้คนหน้าตาดีขอมือสูงหน่อยเถิดนา
I'm loose, and everybody knows I get off the chain. I'm like Inception, I play with your brains, so don't sleep or snooze. I don't play no games, so don't get it confused, no, 'cause you will lose, yeah. Now, pump, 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 pump it up and back it up like a Tonka truck.
If you go hard, you gotta get on the floor. If you're a party freak, then step on the floor. If you're an animal, then tear up the floor. Break a sweat on the floor. Yeah, we work on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're running tonight on the floor.
Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to LA, New York,
เอาสะบัดมา
Dance the night away.
วันนี้ผู้ชายคนไหนนั่งอยู่เฉยๆ อนาคตส่วนใหญ่จะได้เมียเป็นแม่ม่ายทุกคนนะครับวันนี้
Dance the night away, grab somebody, drink a little.